เต้าหู้ อารมณ์แบบเต้าหู้หม่าล่า อารมณ์แบบเต้าหู้ใส่หม่าล่า ประมาณนั้นนะคะ ห้าสิบบาทแบบเยอะมากอะ อร่อยไหม ไม่ใช่อะ ไม่อร่อยเลยค่ะ แต่ซื้อมาแล้วก็เสียดายของ หิ้วมาไกลด้วย ซื้อมาจากตลาดโบราณอะไรก็ไม่รู้ นั่งรถไปไกลมาก ตลาดก็ไม่มีอะไรเลย เหนื่อย เขาบอกว่าให้กินแบบนี้นะ อืม ตอนที่จ่ายตังค์อะ มันก็ตักมา ใส่พริกขี้ ใส่พริกป่นมาด้วย รสชาติประหลาดประหลาด อืม วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง ไปตลาดที่เขาแบบเหมือนบอกว่าเป็นตลาด ตลาดตัดสูทเหรอ ไปมาไม่มีอะไรเลย นึกว่าจะมีอะไรน่าสนใจ อืม ก็ซื้อชาจีมา นึกว่าจะมีน้ำแข็ง จะเอาน้ำแข็งมากินกับกาแฟที่ซื้อไว้เมื่อเช้ายังไม่หมด ก็ไม่มีน้ำแข็ง มีแต่ชาล้วนๆ ชารสพีช ไม่อร่อยค่ะ ก็กินเข้าไป อืม อร่อยตรงไหนวะเนี่ย งง แล้วทำไมต้องให้เยอะขนาดนี้อ่ะ อยากจะขอซื้อสักยี่สิบห้าบาท อ้าว อืม